สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้มารีวิวนะครับผม มานำเสนอยันม่าร์ 49 แรงนะครับผม ราคาเบาๆ เข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ส่วนคันนี้ เอาว่าสิมารีวิวใหม่มื้อนี้ครับ น่าจะบ่ทันนะครับผม น่าจะบ่ทัน สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ได้นะครับ ที่ว่าบ่ทันคือหยัง มื้อนี้คือเริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิรีวิวแต่คันนี้ ถ้ายังบ่มืดก็เดี๋ยวผมสิมารีวิวคันนี้ต่อนะครับผม คันนี้คือจัดโปร 255,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคันนี้นะครับผม 49 แรงนะครับ ระบบเกียร์คือกันนะครับ ตัวตนส่ำกัน 49 กับ 51 นะครับผม เพียงแค่ว่าแรงม้าต่างกัน มิติรถคือกัน ยางหน้าหลังความกว้าง ยางหน้าหลังส่ำกัน ความกว้างความยาว ว้าย ลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง ความกว้างความยาวกับตัวรถเท่ากันนะครับผม มาเบิ่ง ตัวนี้ปากใบมีดนี่เฮ็ดใหม่นะครับผม ปากใบมีดเฮ็ดใหม่ ส่วนช่วงลงช่วงล่างก็สีสันเดิมนะครับผม แต่ก็บ่ค่อยงามปานใดดอก สีสันครับ สีสันช่วงล่างนี่บ่ค่อยงาม แต่ว่าฝากระโปรงนี่งาม ฝากระโปรงช่วงบนนี่ครับผม ก็ถือว่างามอยู่ครับ หลังคางามนะครับผม บ่มีรอยแตก แต่ว่าช่วงล่างที่ว่าบ่งามนี่ครับ ก็สิมีคราบเป็นสนิมแน่นะครับ บ่ได้เก็บครับ ยางหน้า 80% ได้นะครับผม ยางหลังนี่ 80% ได้นะครับ ติดมากับรถครับ เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับ ผานหลังผานหกนะครับผม เป็นผานหก โค้งงามนะครับ ใบก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ตำหนิก็สองใบหน้าบ่ค่อยปานใดครับ แต่ใบอื่นก็โอเคอยู่ครับผม ราคาเบาๆ ครับคันนี้ครับผม ราคาเบาๆ ครับ ยางมากับรถ เลขไมล์มา 3,700 ชั่วโมงนะครับผม 3,700 ชั่วโมง อ่ะ เบาะไปหุ้มให้ใหม่นะครับ ครับ ตัวตนถือว่างามนะ แล่นมาประมาณ 3 กิโลนะครับผม ความฮู้ความฮ้อนปกติดี รถเพิ่งเข้ามานะครับผม เครื่องบ่มีไอนะครับ เดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับผม เพิ่นก็อยู่นี่แหละเด้อ แถวข่อย แล่นเขาเบิ่งเกียร์เร็วที่สุด เสียงจี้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 น่ะคือโครงหลังคาเพิ่นนะครับผม มีเสียงดังแน่ ลูกปืนหน้าฝั่งซ้ายแน่นนะครับ ลูกหมากก็แน่นอยู่ คานหน้าก็ถือว่ายังเหลืออีกหลายอยู่ครับผม โอ้ ลูกปืนหนาแน่นนะครับผม ลูกหมากแน่นนะครับ ระบบโฟร์วีลใช้งานได้ปกติ ระบบไฟ แตรติด ไฟเลี้ยวติดครับ ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับผม ระบบไฟ ไฟติด แตรติดนะครับผม พร้อมใช้ตามสภาพนี่นะครับ ช่วงล่างอาจจะบ่งามปานใด แต่ก็ซื้อไปใช้ได้แท้แน่นอนนะครับผม จดทะเบียน 7 พฤศจิกายน 2560 นะครับผม ราคา 235,000 บาทนะครับผม 235,000 บาท อ่ะ จัดส่วนลดไปเลยครับ โปรโมชั่นปีใหม่ หลังปีใหม่นะครับ ลดไปอีก 10,000 บาทนะครับ เป็น 225,000 บาทนะครับผม 225,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโล 500 กิโลไปเลยครับผม ส่งฟรี 500 กิโล ท่านใดสนใจกับเบอร์โทร 0816004753 นะครับผม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์ไลน์เป็นเบอร์นี้เลย 0816004753 นะครับผม มาบ่ฮอดจอดบ่ถึง โทรมาครับผม แวะเข้ามาเบิ่งสินค้าตัวจริงได้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม แต่งตัวบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น เป็นเปื้อนๆอยู่ <laughs> บางเทื่อลูกค้าก็มาหา มาถามหาเถ้าแก่ มาถามหาเจ้าของร้าน โอ้ย ผูกเนคไท ใส่เสื้อสูท เกิบขันมัน คือสิบ่แม่นผมเด้อพี่น้องเด้อ แต่งตัวบ่สุภาพ แต่งตัวบ่สะอาดสะอ้านก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม สวัสดีครับ